สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายดามาที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะคะ วันนี้เป็นวัน พฤหัสบดี ยายดามากราบไหว้บูชา ที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาค่ะ จุดนี้คือจุด องค์ปู่พญานาค ไหว้ขอพรพญาสุวรรณ นาคราชนะคะทุกคนที่มีองค์เป็นสีเขียว พญาสุวรรณนาคราช จุดนี้จะเป็น จุดขอพรขององค์ปู่พญานาค พญาสุกนาคราชนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะขอ ความสุขให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอกับ พญาสุกนาคราช ตั้งจิตอธิษฐานขอ ในคลิปกับยายดาเลยนะคะคนที่ไม่ได้มานะคะเพื่อนๆ และอีกจุดหนึ่งก็คือ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จุดนี้ก็เป็นจุดขอโชคขอลาภ ขอพรจากองค์ปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ คนที่ได้คนที่ไม่ได้มาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอกับยายดาเลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ ท้าวเวสสุวรรณ
ลายอยากได้อันไหน จ้ะ
จุดนี้จะเป็นจุดขายวัตถุมงคล
ใส่เคสโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเขาได้เลยจ้ะพลิกชีวิต
ที่อยู่ข้างนอกวัดนะคะอันนี้
มาที่ใส่เอาบ่ลูกโอเค
ให้ทายนี่ได้อจ้ะ จุดนี้จะเป็นจุด ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ นี่ค่ะ คนไหนมาก็ให้มา เช่าวัตถุมงคล เดี๋ยวจะเผยแพร่
มีทุกอย่างนะคะให้เช่า
เออคนไหนมาก็ให้มาแวะนะคะ ร้านที่อยู่ข้างนอกนะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา
มีหมดทุกอย่างค่ะกำไรเบี้ยแก้ยันก็มีจ้า
กำไร อันนี้จักบาทจ้ะ
สามร้อยห้าสิบ
มันหน่อยเนาะบ่รวมแขน
แม่
เพิ่นคือบ่เฮ็ดใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
เฮ็ดบอกใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น
ไปดูได้ค่ะ
กำไรมีแต่อันเล็กๆเนาะคนแขนใหญ่เลยบ่มีสิทธิ์
เขาทำมาลายนี้ไซส์นี้อย่างเงี้ยค่ะ
ดูค่ะทุกคน บริเวณรอบๆ อ่าธรรมะ อุทยานของหลวงพ่อ ดูค่ะเป็น ธุรกิจเกิดขึ้น ศูนย์อาหารร้านของฝากเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เป็นแหล่งเศรษฐกิจของ ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆธรรมอุทยาน นะคะ อันนี้คือเป็นบารมีของหลวงปู่ ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ลูกหลานที่อยู่ใกล้ๆแถวบริเวณธรรมอุทยานของหลวงปู่ก็จะ มี รายได้ ถ่ายในเด้อ ถ่ายในเด้อจ้า อันนี้เป็นร้านขายน้ำนะคะ อันนี้คือ ธุรกิจเกิดขึ้นอยู่รอบๆธรรมอุ
สอบถามได้นะคะ
ทยานของหลวงพ่อ
ชมได้ถามได้นะคะ
ไรเหรอคะ
กำไรสวยแต่ว่าใส่ไม่ได้ <laughs> แขนใหญ่ นี่ค่ะ รูปปั้นของหลวงปู่นะคะทุกคน คนที่ไม่ได้มาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร กับรูปปั้นของหลวงปู่พร้อมกับคลิปของยายดา ได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน รูปปั้นของหลวงปู่ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงปู่เลยนะคะ ยายดาขอจบคลิป ตรงนี้ ตรงรูปปั้นของหลวงปู่ ขอพรแล้วก็กดไลค์กดแชร์ คนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้กับช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ